ความสงสัยของสังคมเลยว่าการปฏิบัติแบบนี้มันเป็นการให้อภิสิทธิ์กับนายทักษิณชินวัตรหรือไม่ถ้าท่านจะบอกว่ามันมีทั้งสิบสี่คนนี่มันไม่ใช่อภิสิทธิ์สิบสี่คนนั้นเป็นใครบ้างเราไม่ทราบแต่เราปรากฏหนึ่งคนคือคุณทักษิณชินวัตรที่ก่อนเดินทางกลับประเทศไทยไม่แสดงอาการป่วยเลยแล้วมามาถึงสนามบินเดินออกมาได้เอง กรมราชทัณฑ์เนี่ยได้มีการออกเอกสารชี้แจงนะฮะ เป็นการชี้แจงกรณีทักษิณ ออกรักษาตัวโรงพยาบาลภายนอกครบสามสิบวัน
อืม
นี่เป็นเอกสารข่าวแบบนี้เลย
ค่ะ วันที่ ยี่สิบ กันยายนนะคะกรมราชทัณฑ์ชี้แจงประเด็นที่สื่อให้ความสนใจกรณีนายทักษิณชินวัตรที่อยู่ในความควบคุมของเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครซึ่งรับตัวไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และต่อมามีอาการป่วยฉุกเฉินต้องส่งตัวออกรักษาพยาบาลณโรงพยาบาลตำรวจในคืนดังกล่าวโดยจะครบระยะเวลา สามสิบ วันที่ส่งตัวออกไปรักษาพยาบาลภายนอกในวันพรุ่งนี้ก็คือ ยี่สิบเอ็ด กันยายนคือวันนี้แล้วค่ะในการนี้กรมราชทัณฑ์นะคะก็ได้มีการเปิดเผยค่ะว่าตามกฎกระทรวงว่าด้วยการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กำหนดไว้ว่ากรณีผู้ต้องขังพักรักษาตัวนอกเรือนจำเกินกว่า สามสิบ วันให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดีพร้อมความเห็นของแพทย์ที่ทำการรักษาผู้ป่วยและหลักฐานที่เกี่ยวข้องโดยกรมราชทัณฑ์ได้รับหนังสือจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครค่ะรายงานความเห็นของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจระบุเหตุผลความจำเป็นของนายทักษิณชินวัตรที่จำเป็นต้องรักษาตัวเกิน สามสิบ วันเนื่องจากการรักษายังไม่สิ้นสุดเพราะได้เข้ารับการผ่าตัดและยังคงต้องรักษาตัวต่ออยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจค่ะทั้งนี้ในห้วงระยะเวลาปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะกรมราชทัณฑ์มีสถิติผู้ต้องขังรักษาตัวนอกเรือนจำ เกินกว่า สามสิบ วันจากเรือนจำและทัณฑสถานทั่วประเทศกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ รายและในเดือนนี้มีสถิติจำนวน สิบสี่ รายค่ะที่เสนอมายังกรมราชทัณฑ์รวมถึงกรณีของนายทักษิณชินวัตรด้วยและกรมราชทัณฑ์ได้เห็นชอบตามความเห็นของแพทย์ที่ทำการรักษาโดยที่ผ่านมากรมราชทัณฑ์ดำเนินการตามความเห็นแพทย์ที่ทำการรักษาผู้ป่วยและคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตของผู้ต้องขังเป็นสำคัญส่วนรายละเอียดของผู้ป่วยทุกรายตามกฎหมายนะคะไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยให้ทราบได้ค่ะลงวันที่ ยี่สิบ กันยายนค่ะ
อันนี้ออกเป็นเอกสารข่าวมาอย่างเดียวเลยนะฮะ
ค่ะ
ไม่มีการตั้งโต๊ะแถลงข่าว
อืม
ไม่มีการเปิดเผยข้อมูลอะไรอีก
เรื่องของอาการใดๆก็ไม่มี
เอกสารแผ่นเดียวเลยแบบที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะ ชี้แจงกรณีทักษิณออกรักษาตัวโรงพยาบาลภายนอกครบสามสิบวัน
ค่ะ
ประเด็นสำคัญอยู่ตรงไหน ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้หนึ่ง กรมราชทัณฑ์เนี่ยอ้างตามกฎกระทรวง ว่าด้วยการส่งตัวผู้ต้องขังไปรักษาตัวนอกเรือนจำแล้วให้มีหนังสือ เกินสามสิบวันเนี่ยให้มีหนังสือขอความเห็นชอบจากอธิบดี พร้อมความเห็นของแพทย์ที่รักษา แล้วเนื้อความตามเอกสารนี้บอกว่า กรมราชทัณฑ์ได้รับหนังสือมาแล้วนะ
อืม
ได้รับหนังสือจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ที่รายงานความเห็นของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ ระบุเหตุผลความจำเป็นของทักษิณที่ต้องรักษาเกินสามสิบวัน นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยต้องรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลที่เกินสามสิบวันเพราะ การรักษายังไม่สิ้นสุด เพราะได้เข้ารับการผ่าตัด มาเป็น step ไหม
อืม
ก่อนหน้านี้อุ๊งอิ๊งเป็นคนเปิดเผยว่าพ่อเพิ่งผ่าตัดสัปดาห์ที่แล้ว
ค่ะ
จากนั้นนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจก็สำทับว่าผ่าตัดจริงแต่ไม่มีรายละเอียดหลังจากนั้น นะอุ๊งอิ๊งบอกเนี่ยให้แพทย์เป็นคน
อืม
พูด
ชี้แจง
แต่หมอบอกว่า ไม่มีอะไรชี้แจง
ใช่
ทางราชทัณฑ์ออกมาบอกว่า ตามกฎหมายไม่สามารถเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของผู้ป่วยให้ทราบได้ สรุปก็คือไม่มีการชี้แจงรายละเอียดว่า ป่วยหนัก ที่บอกว่าป่วยหนักเนี่ย
อืม
ป่วยหนักขนาดไหนเพราะอะไรยังไงจึงต้องอยู่โรงพยาบาลต่อ แต่มีการให้ข่าวแต่เพียงว่า ผ่าตัด
เพิ่งผ่าตัดไป
แล้วผ่าตัดอะไรก็ไม่รู้
อืม ไม่ทราบสาเหตุด้วยนะ
นะอันนี้ประการที่หนึ่งนะ ที่มีการทำเอกสารนี้ออกมา เพื่อให้มัน สอดรับกับระเบียบกฎหมายจะได้อยู่โรงพยาบาลต่อได้พูดง่ายๆอันนี้ผมสรุปนะแล้วถัดมาทีนี้ เอกสารของราชทัณฑ์เนี่ยก็ให้ข้อมูล บอกว่า ปีนี้เนี่ยนะปีงบประมาณหกหกเนี่ย มีนักโทษผู้ต้องขัง รักษาตัวนอกเรือนจำเกินสามสิบวันเนี่ยกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบราย หนึ่งร้อยสี่สิบรายคือเขากำลังจะบอกไม่ได้มีทักษิณคนเดียวที่เป็นแบบนี้
อา
และในเดือนนี้ถ้าเอาเฉพาะเดือนนี้เดือนกันยายน มีจำนวนกว่าสิบสี่ราย ที่เสนอเรื่องไปที่กรมราชทัณฑ์คือต้องนอนโรงพยาบาลเกินสามสิบวันเนี่ยนะ รวมกรณีทักษิณด้วยสิบสี่ราย นะแต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยว่าเป็นรายไหนบ้างนะ นะ แล้วราชทัณฑ์ก็เห็นชอบตามความเห็นของแพทย์ที่ทำการรักษาเสนอมา อันนี้คือการพยายามจะบอกว่าไม่ได้เลือกปฏิบัติ
อืม
กรณีอื่นที่รักษาตัวอยู่โรงพยาบาล แล้วคุณหมอบอกว่าต้องรักษาตัวต่อ แล้วเสนอมาที่กรมราชทัณฑ์กรมราชทัณฑ์ก็อนุมัติให้ สิบสี่รายรวมถึงนายทักษิณด้วย อันนี้คือระหว่างบรรทัดที่คำแถลงนี้ออกมาทำไมนะ คำถามทีนี้ต่อไปนี้เป็นความเห็นผมนะคำถามคือ ท่านจะชี้แจงไหม โดยโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยจะชี้แจงไหม ว่าทักษิณ ป่วยเป็นอะไรถึงต้องผ่าตัดเนี่ย
อืม
แล้วอาการตอนนี้เป็นอย่างไร ในโอกาสที่จะครบสามสิบวันแล้วต้องนอนต่อ นะ หรือว่าท่านจะไม่ชี้แจงเลยออกเอกสารแผ่นเดียวมาแบบนี้ อยู่ได้ต่อเลย นะเลยจากสามสิบวันไป ก็เป็นหกสิบวันเลยจากหกสิบวันไปก็หนึ่งร้อยยี่สิบวัน แต่ละสเต็ปก็จะมีเอกสารหนึ่งแผ่นหนึ่งแผ่นแบบนี้ โดยไม่สนใจความสงสัยของสังคมเลยว่าการปฏิบัติแบบนี้ มันเป็นการให้อภิสิทธิ์กับนายทักษิณชินวัตรหรือไม่ ถ้าท่านจะบอกว่ามันมีทั้งสิบสี่คนนี่มันไม่ใช่อภิสิทธิ์นะ สิบสี่คนนั้นเป็นใครบ้างเราไม่ทราบ แต่เราปรากฏหนึ่งคนคือคุณทักษิณชินวัตรที่ก่อนเดินทางกลับประเทศไทยไม่แสดงอาการป่วยเลย แล้วมามาถึงสนามบินเดินออกมาได้เอง แล้วขึ้นรถนะเนี่ยเดินออกมาอย่างนี้ แล้วหลังจากนั้นไปนอนเรือนจำแค่หนึ่งคืน
ยังไม่ข้ามคืนเลยค่ะ
ยังไม่ข้ามคืนเลยออกมาโรงพยาบาลตำรวจแล้ว ยังไม่เคยปรากฏเลยว่า ป่วยหนักฉับพลันอย่างไรนอนอยู่โรงพยาบาลตำรวจเป็นยังไงบ้าง ส่วนอีกสิบสามคนที่เหลือเขาเหมือนคุณทักษิณหรือเปล่าล่ะ มีรูปการว่าก่อนที่จะนะ ป่วยไปอยู่โรงพยาบาลเนี่ย แบบนี้หรือเปล่าล่าเริงแจ่มใสนะอยู่ต่างประเทศมีคนไปหาก็ไม่เคยบอกเลยว่าอาการหนักมากต้องกลับมารักษาตัว มันไม่มีไง ถูกไหมครับ อีกสิบสามคนที่เหลือแต่กรณีมันเห็นชัดว่าเฮ้ยมันมีพิรุธไงเรื่องของเรื่องอ่ะ คนในสังคมเนี่ยเขารู้สึกว่าพิรุธคือถ้าคุณทักษิณป่วยหนักจริง นะก็ก็อยู่โรงพยาบาลได้ แต่กรณีนี้เนี่ยคนในสังคมเห็นว่าก่อนหน้าจะเข้าโรงพยาบาลเนี่ยยังเป็นแบบนี้อยู่เลยไง
ไม่มีอาการใดๆว่าป่วยเลย
เพราะฉะนั้นคนก็เลยสงสัยว่า
ค่ะ
เป็นการช่วยเหลือคุณทักษิณหรือเปล่า นี่คือความสงสัยของคนในสังคมและมันเป็นความสงสัยที่ระบบยุติธรรมของประเทศนี้ต้องจ่ายราคาแพง ความเชื่อมั่น ความเชื่อถือความศรัทธา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็ควรชี้แจงเพราะคุณทักษิณอยู่ที่นั่น ทำไมต้องอยู่ที่นี่มันต้องใช้เครื่องมืออะไรรักษาที่มันต่างจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ จะมาบอกว่าก็เหมือนกับอีกสิบสี่กรณีสิบสามกรณีที่เหลือเขาก็อยู่ไม่เหมือนครับเพราะนี่คืออดีตนายก แล้วนี่คือกรณีที่สังคมทั้งประเทศได้เห็นตอนเข้ามาว่าเฮ้ยไม่ได้มีอาการป่วยหนักอะไร เขาถึงสงสัยไง ส่วนกรณีอื่นเนี่ยอาจจะไม่มีข้อมูลเขาก็เลยไม่รู้นะแล้วมันไม่มีเหตุแห่งการสงสัย เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งปมที่โรงพยาบาลตำรวจจะว่ายังไงทีนี้
หรือตั้งข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งถ้าไม่ถูกสังคมกดดันเนี่ยจะมี บทนี้ไหมบอกว่าอ๋อคุณพ่อเพิ่งผ่าตัด
เออ
จะมีบทนี้ไหม
เนี่ยฮะพิชิตชัยมงคลคปทฮะ
ค่ะ
นะหลังจากที่มีเอกสารข่าวนี้ออกมาก็มีการโพสต์นะ
อืม
ก็แนบเอกสารข่าวนี้ในโพสต์ด้วยแล้วก็บอกว่า วันศุกร์ยี่สิบสองกันยา ใส่รองเท้าผ้าใบ ไปหาอธิบดีกรมราชทัณฑ์ ทักษิณป่วยอะไรผ่าตัดอะไรราชทัณฑ์ต้องมีคำตอบ ทำไมกรณีเอกชัยหงส์กังวานราชทัณฑ์ถึงชี้แจงการป่วยได้
อืม
แล้วกรณีทักษิณชินวัตรทำไมชี้แจงไม่ได้ ยี่สิบสองราชทัณฑ์ยี่สิบสี่โรงพยาบาลตำรวจ
อืม
นะคือไปราชทัณฑ์ก่อนยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสี่ไปโรงพยาบาลตำรวจยุติธรรมคืออะไรคปทเดินหน้าหาความยุติธรรม
ค่ะ
นะทักษิณต้องติดคุก
อืม
อันนี้คือข้อความที่พิชิตชัยมงคลโพสต์หมอวรงค์เดชกิจวิกรม คุณหมอวรงค์เนี่ยเป็นหมอนะ ข่าวนักโทษชายต้องผ่าตัดยิ่งสร้างข้อกังขากับสังคม นะ แฮชแท็กคนไทยไม่โง่
อืม
แล้วคุณหมอวรงค์เนี่ยยังให้ ข้อมูลแล้วก็มุมมองเพิ่มเติมอีก
ค่ะ
เนื่องจากแพทย์เป็นวิชาชีพที่มีหลัก โดยเฉพาะกรณีที่ต้องผ่าตัด ซึ่งนักโทษชายรายนี้ถือว่าเป็นคนไข้หนัก ขนาดโรงพยาบาลราชทัณฑ์รักษาไม่ได้ ต้องส่งต่อมาที่โรงพยาบาลตำรวจแสดงว่าคนไข้ต้องมีอาการหนัก การที่มีข่าว การผ่าตัดคนไข้นักโทษชายรายนี้ หลักการแพทย์จะพิจารณาคร่าวๆดังนี้หนึ่ง อาการเจ็บป่วย ต้องถือว่า stable นั่นคือทุกอย่างแพทย์ควบคุมอาการได้
อืม
แพทย์จึงทำการผ่าตัด มิฉะนั้นจะอันตรายต่อผู้ป่วย ถ้าเป็นกรณีนี้หลังผ่าตัดเสร็จพักฟื้นที่โรงพยาบาลตำรวจสักระยะ น่าจะส่งกลับไปรักษาที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้
ค่ะ
เพราะถือว่าอาการทุกอย่างควบคุมได้แล้ว และสามารถผ่าตัดได้
อืม
นะคือถ้าบอกว่าผ่าตัดเนี่ยหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย
ค่ะ วิกฤตไหม
มันวิกฤตมากแน่นอนผ่าตัด
อืม
แต่มุมของแพทย์คือถ้าจะผ่าตัดได้เนี่ยนะ
ค่ะ
มันต้องเสถียรแล้ว
ร่างกายคนไข้ต้องพร้อม
ต้องควบคุมได้
ค่ะ
ถึงผ่าตัดเพราะฉะนั้นมองในมุมกลับเมื่อผ่าตัดเสร็จการพักฟื้นเนี่ย
อืม
อาจพักฟื้นสักพักหนึ่งแล้วส่งกลับไปที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้
ค่ะ
อันนี้มุมของหมอวรงค์นะ
อืม
แล้วประการที่สอง อาการต้องหนักมาก นะ ถึงจะผ่าตัด
ค่ะ
เพราะถ้าปล่อยจะมีโอกาสเสียชีวิตสูงทั้งเงื่อนไขนี้จะเป็นการผ่าตัดแบบฉุกเฉิน
อืม
แม้ภาวะเจ็บป่วยที่ยังควบคุมไม่ได้ก็ต้องผ่า ถ้าเป็นแบบที่สองนะโอกาสอยู่หรือจะรอด ห้าสิบ ห้าสิบ นี่หมอวรงค์บอก
ค่ะ
มองไปสองทาง
อืม
คือทางที่หนึ่งอาการไม่ได้หนักแต่ต้องผ่าตัด ถ้าเป็นแบบนี้คือแสดงว่าหมอคิดว่าควบคุมได้หมดถึงผ่าตัดให้
ร่างกายพร้อม
เพราะฉะนั้นอยู่โรงพยาบาลได้อีกอยู่อีกไม่นานก็กลับโรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้แล้ว
ค่ะ
แต่แบบที่สองถ้าเกิดอาการหนักมากปล่อยไว้ โอกาสเสียชีวิตสูงแบบนี้ผ่าตัดฉุกเฉิน แล้วผ่าตัดแบบนี้โอกาสอยู่หรือรอด ห้าสิบ ห้าสิบ ทีนี้ของคุณทักษิณนี่แบบไหน
อืม
แบบไหน
ค่ะ
ถ้าดูจากปฏิกิริยาของคนในครอบครัวเนี่ย
อืม
คุณอุ้งอิง
ก็ไม่ได้ตื่นเต้นใช่ไหม
ที่แย้มมานะ นะอันนี้เพิ่มเติมนะคุณอุ้งอิงบอกว่า บางวันพ่อความดันก็ดีบางวันก็ไม่ดี ก็แสดงว่าไม่ใช่แบบวิกฤต
อืม
ถูกไหมไม่ใช่แบบวิกฤตที่ยังไงก็ต้องผ่าตัด
ต้องฉุกเฉินขนาดนั้น
เพราะอุ้งอิงพูดเองว่าบางวันความดีบางวันความดันก็ไม่ก็ดีบางวันความดันก็ดีไม่ดีแล้วแต่วัน
ความดัน
คุณหมอวรงค์จึงบอกว่าเนี่ย การที่มีนักโทษชายรายนี้มีข่าวว่าผ่าตัดเนี่ยและไม่บอกว่าผ่าอะไร
เออ
เป็นข้อกังขาของประชาชนและน่าจะเป็นอาการป่วยในกลุ่มที่หนึ่ง
ค่ะ
ที่อาการทุกอย่างน่าจะควบคุมได้ แล้วสมควรย้ายนักโทษกลับไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ได้ไม่ใช่ย้ายไปบ้าน
อืม
การที่จะชี้แจงประชาชนควรทำให้เนียนกว่านี้เพราะวิชาชีพไม่ได้สอนให้ชี้แจงแบบมั่วๆหรือว่ามีข่าวจะถูกดำเนินคดีหนึ่งหนึ่งสองเลยต้องมีการผ่าตัดมาแทรก
อ๋อ ตั้งข้อสังเกตค่ะ
นี่หมอลงแต่ข้อสังเกต
ค่ะ
แฮชแท็กป่วยจริงไหมแฮชแท็กป่วยจริงไม่มีใครว่าแฮชแท็กทำให้ตรงไปตรงมา
ค่ะ
เห็นไหมนี่หมอวรงค์เดชกิจวิกรมนอกจากจะเป็นมือปราบโกงจำนำข้าวแล้ว
ค่ะ
ท่านยังเป็นหมอนะอย่าลืม
อืม
นะคุณทักษิณป่วยแบบไหนแล้วผ่าตัดแบบไหน เออให้ทายผ่าตัดแบบไหน ผมว่าคงไม่ใช่แบบเป็นตายห้าสิบห้าสิบอะ
เออ ไม่ได้ฉุกเฉินวิกฤตขนาดนั้นใช่ไหม
เพราะดูแล้วคุณอุ๊งอิ๊งก็ไม่ได้มีอาการแบบเศร้าขนาดนั้นอะ
อืมแล้วก็ไม่มีข่าวอะไรใดๆก่อนหน้านี้ด้วยอะเนาะ
เออน่าจะแบบผ่าตัดแบบ
ค่ะ
อยู่ในภาวะที่ควบคุมได้อะนะก็เลยเอ้าผ่าตัดซะหน่อย
ค่ะ ผ่าตัดเสียหน่อย
นะ เดี๋ยวจะมีหนึ่งหนึ่งสองมาแล้วผ่าตัดซะหน่อย
<laughs> ผ่าตัดเสียหน่อย
คงไม่ใช่อย่างนั้นนะ
อ๋อ
เออเพราะฉะนั้นผมว่าโรงพยาบาลตำรวจนะต้องชี้แจง นะไม่งั้นจะถูกครหาว่าเฮ้ยจรรยาบรรณทางการแพทย์ต้องไม่เอาไปรับใช้ผลประโยชน์ของนักการเมืองต้องไม่ไปเป็นเสื้อคลุมอำพราง ให้กับการให้อภิสิทธิ์กับนักโทษเด็ดขาดบางคน อันนี้สำคัญนะครับเพราะว่านี่ไม่ใช่โรงพยาบาลทั่วไปโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะผบตรเมื่อวานนี้เนี่ย
ค่ะ
ก็มีการเปิดเผยว่าเนี่ยกระแสสังคมก็กดดันก็เดี๋ยวจะไปพิจารณา กับผู้เกี่ยวข้องดูว่าจะมีการแถลงอะไรยังไงบ้างหรือเปล่า
ค่ะ
นะอันนี้เมื่อวานผบตรเนี่ยให้สัมภาษณ์เบื้องต้น
ค่ะ
นะอันนี้เป็นประเด็นเรื่องคุณทักษิณ